สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคนที่อยากเริ่มต้นเทรด Cryptocurrency หน่อยนะครับ เพราะมีหลายคนนะครับที่เริ่มสนใจแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เทรดที่ไหนดี วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ Exchange น้ำดีนะครับของคนไทย ที่ได้รับการดูแลกำกับจากกลตไทยทำให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเงินของเราเนี่ยจะปลอดภัย เพราะถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนแล้วเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยของทรัพย์สินของลูกค้านะครับถือเป็นข้อแรกเลยนะครับที่เราต้องคำนึงถึง Exchange นั้นนะครับก็คือ Exchange BinanceTH นั่นเอง จุดเด่นที่ผมประทับใจนะครับก็จะมี 1 เลยนะครับสามารถเทรดด้วยเงินบาทได้เลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแลกเป็นเหรียญ USDT ซึ่งข้อนี้เนี่ยจะทำให้เรานะครับประหยัดเวลาในการที่ต้องคอยซื้อเหรียญแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินสกุลนั้นสกุลนี้อะไรประมาณนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับของ BinanceTH ก็คือสามารถซื้อได้ด้วยเงินบาทได้เลยนะครับ
และทาง BinanceTH นะครับยังมีฟังก์ชัน Easy Buy and Sell นะครับที่ทำให้การซื้อขายเนี่ยง่ายสะดวกรวดเร็ว เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ
จุดเด่นข้อที่2นะครับ Exchange BinanceTH เนี่ยเขามีเหรียญที่เยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าครบทุกแนวที่อยากเทรดเลยนะครับ
มีเหรียญมากกว่า 330 คู่เทรดนะครับให้ได้เลือกกันแบบจุใจแน่นอน
มีทั้ง Layer 1 Layer 2นะครับรวมไปถึง Meme Coin ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Shiba นะครับเป็นเหรียญ Pepe Dogecoin นะครับก็มีหมดเลยนะครับใน BinanceTH ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าเขาจะมีการอัปเดตเหรียญอยู่ตลอดเวลานะครับจุดเด่นข้อที่3นะครับก็คือเราไม่ต้องเปิดหลายๆแอปให้วุ่นวายนะครับเพราะว่าทาง BinanceTH เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมข้อมูลนะครับพวกกราฟพวก indicator ต่างๆให้เราเนี่ยได้ใช้งานอย่างเต็มที่ในการวิเคราะห์กราฟต่างๆนะครับถือว่าการเทรดใน BinanceTH นะครับที่เดียวเนี่ยก็สามารถจบได้เลยนะครับจุดเด่นข้อที่4นะครับก็คือการซื้อขายไวนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของการช่วงตลาดคึกคักนะครับผมก็เคยเจอปัญหาแบบเทรดไม่ได้นะครับแต่ที่นี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นนะครับเพราะว่าเขาเชื่อมกับ Binance Global ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ volume ในการเทรดของเขาเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากๆสภาพคล่องในการซื้อขายนะครับจึงไม่ค่อยมีการสะดุดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับเจ๋งๆสำหรับ BinanceTH เลยนะครับจุดเด่นข้อที่5นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับคือเราไม่ต้องกังวลนะครับหรือว่าไม่ต้องกลัวว่าเงินของเราจะหายไปไหนนะครับเพราะว่าทาง BinanceTH นะครับอยู่ภายใต้การดูแลของกลต.ด้วยนะครับผมเราจึงมั่นใจได้นะครับว่าจำนวนเงินของเราหรือสินทรัพย์ของเรานะครับจะได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับและอีกหนึ่งข้อจุดเด่นของ BinanceTH เลยนะครับก็คือเขามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับตลอดเวลาเลยนะครับคือมีออกมาบ่อยมากๆผมแนะนำให้ไปกดไลค์เพจ Facebook ของ BinanceTH ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆกันเนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่เคยลองนะครับสามารถลองดูได้เลยนะผมว่า BinanceTH เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับไม่ได้ยากเกินไป เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้าสู่วงการคริปโตแรกๆนะครับผมสำหรับมือใหม่ทุกคนเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเนาะยังไงก็อย่าลงทุนเกินกำลังนะครับต้องบริหารจัดการเงินของเราไว้ดีๆด้วยนะครับแล้วก็ศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุนทุกครั้งนะครับคำเตือน Cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ หากเพื่อนๆสนใจเทรด Cryptocurrency ด้วย Exchange BinanceTH นะครับ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ในการสมัคร หรือว่าในการลงทะเบียนเอาไว้ให้เนาะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับจะมีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการลดค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับสูงถึง 30%ด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันสำหรับวันนี้ผมเต็น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ